สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OH! POR Channel กันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆ โอ้ยตอนนี้มีใครยังไม่นอนกันบ้างจ๊ะคอนเสิร์ตเขากำลังจะเริ่มกันแล้วนะจ๊ะแอดรวบรวมบรรยากาศตั้งแต่หน้า stadium ตั้งแต่แฟนๆเนี่ยมารอกันข้างหน้า stadium จนไปถึงตอนที่สาวๆขึ้นเวทีมาฝากในคลิปนี้กันแล้วจ้าต้องบอกว่ามีแต่โมเมนต์ที่น่ารักนะจ๊ะแล้วก็เด็กซนของเราอย่างน้องลิซ่าของเรานั้นทำอะไรบนเวทีกันบ้างวันนี้เนี่ยเก็บตกมาฝากกันแทบจะทุกโมเมนต์กันแล้วทีเดียวนะจ๊ะอ่ะเริ่มจากแฟนๆกันก่อนนะจ๊ะมารอใส่ชุด blackpink เนี่ยสีดำชมพูกันทุกเพศทุกวัยตั้งแต่ลูกเด็กเล็กแดงไม่ว่าจะ LGBTQ ทุกเพศทุกวัยจริงๆเพื่อนๆมายืนเต้นกันแบบโอ้โหลาลิซ่าแบบกระหน่ำฮอกันแล้วหนึ่งกลุ่มนะจ๊ะแล้วต้องบอกว่าโอ้โหทุกคนนั้นมีความเตรียมพร้อมมากๆนะครับสวยงามมากเห็นไหมดูอาจจะมีบางคนอาจจะจำท่าไม่ได้บ้างก็ไม่เป็นไรนะจ๊ะถือว่าตั้งใจมาเต้นตั้งใจมา entertain ก่อนที่สาวๆจะได้ขึ้นเวทีนั่นเองนะเพื่อนๆยกแขนขึ้นลงอาจจะพร้อมบ้างไม่พร้อมบ้างไม่เป็นไรนะจ๊ะเพราะว่าเดี๋ยวต้นฉบับจะเต้นให้ดูอย่างแน่นอนภายใน stadium นั่นเองนะเพื่อนๆนะ อ่ะขยับมาสักนิดนึงมาดูน้องลิซ่าของเรากันดีกว่าจ้าใส่ชุดเขียวเหนียวซับกันมาแล้วหนึ่งกลุ่มโอ้โหแล้วดูหุ่นของน้องซะก่อน9ต่อ1ไม่เคยทำให้ผิดหวังเลยนะณวินาทีนี้นะจ๊ะเปิดคลิปด้วยการล็อกแลบๆฟาดๆไปก่อนนะจ๊ะอ่ะไปฟังกันเลยจ้า
Same, same thing for real. What's the deal? Got a feeling you feeling me. Hey, but I don't play with the fakes. Keep it real with me.
เออเป็นไงล่ะเรียกว่าวันนี้น้องลิซ่ามาผมยาวอีกแล้วจ้าไปต่อ hairpiece กันอีกแล้วใช่ไหมเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเดี๋ยวบอกอยากตัดผมก็ตัดทันทีเลยนะซึ่งจริงๆก็ไม่ได้เพิ่งผมยาวก่อนหน้านี้น่าจะผมยาวมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับเพราะว่าน่าจะเปลี่ยนใจแบบอ่ะยังรู้สึกอยากไว้ผมยาวอยู่เลยมาเมืองหนาวก็ต้องไว้ผมยาวนิดนึงจะได้มีอะไรแบบช่วยทำให้อุ่นขึ้นหรือเปล่าอันนี้ไม่มั่นใจนะจ๊ะสำหรับผู้หญิงอะเนาะไว้ผมยาวมากขึ้นก็อาจจะทำให้รู้สึกมั่นใจหรือทำให้การแสดงโชว์บน BST เนี่ยมันตัวมงตัวแม่อะไรอย่างงี้นะจ๊ะผมยาวเข้ากว่านั่นเองน้องลิซ่าก็เลยกลับมาไว้ผมยาวได้สักพักหนึ่งแล้วแต่รอบนี้เหมือนจะยาวแบบยาวกว่าเดิมหรือเปล่าใครช่วยแอดสังเกตหน่อยนะจ๊ะตอนนี้ยาวจะถึงก้นแล้วนะน้องลิซ่า <laughs> ผมเยอะขนาดนี้ใช้ยาสระผมยี่ห้ออะไรจ๊ะ <laughs> พรีเซนเตอร์ยาสระผมต้องเข้าแล้วหนึ่งเพราะวิ่งไปผมพลิ้วมากๆเลยนะวินาทีนี้ไม่รู้ว่าโด๊ปอะไรมาวันนี้ดูสดใสร่าเริงมากๆแต่จริงๆก็ไม่น่าจะโด๊ปหรอกน่าจะเป็นการที่เดินทางมานานได้พักผ่อนเดินเที่ยวเมืองกินข้าวอะไรก็ว่าไปก็เลยชาร์จแบตมาอย่างเต็มที่แล้ววันนี้พร้อมจะ entertain ให้ทุกคนที่อยู่ด้านล่างเวทีเนี่ยได้สนุกสนานกันนะจ๊ะพอไม่สนุกได้ยังไงนะจ๊ะพอวินาทีต่อมาจ้าดูเห็นไหมมา service แฟนๆมาบอกว่าเอ้ยโอ้ย I love you นู่นนี่นั่นข้างเวทีแต่จังหวะนี้ให้แอดเดานะขอแอดเดานิดนึงนะอาจจะเป็นคุณนิน้อยหรือเปล่าที่มาให้กำลังใจถามสารทุกข์สุขดิบเป็นยังไงบ้างสบายดีไหมอะไรแบบนี้แล้วน้องลิซ่าโอ้หนูสบายดีค่ะอย่างนี้หรือเปล่าแอดก็ดูจากสัญลักษณ์มีส่ง mini heart อะไรประมาณนั้นด้วยนั่นเองนะครับส่วนอันต่อมาอันนี้เตรียมอุดหูไว้สักเล็กน้อยนะจ๊ะเพราะว่าแฟนๆข้างล่างเวทีเนี่ยเหมือนจะเป็นคนที่โชคดีมากๆที่น้องลิซ่าเนี่ยส่งหัวใจกลับไปอีกครึ่งดวงและอีกครึ่งดวงน่าจะอยู่ข้างล่างนะจ๊ะจากแฟนๆมาต่อหัวใจกันเป็นดวงเดียวกันนั่นเองเพื่อนๆไปดูกันหน่อยกรี๊ดหูแตกกันเลยทีเดียว อ่ะเป็นไงดูจบแล้วเห็นไหมกรี๊ดมากๆเลยแต่ทีนี้มันมี2โพสที่เอาคลิปนี้มาลงแล้วก็ให้เครดิตไม่เหมือนกันนะจ๊ะอีกอันนึงของอานินิรูอีกอันนึงของน้องจีซูเวนอมอะไรสักอย่างเนี่ยแอดอ่านไม่ค่อยออกจีซูเวนอมหรือเปล่านะเพราะว่าตัวเล็กมากๆนะเพื่อนๆนะก็ต้องบอกว่าตกลงใครเป็นเจ้าของคลิปหรือแค่มโนแล้วก็ไปเอาคลิปเข้ามาแล้วบอกนี่ลิซ่าต่อหัวใจกับฉันหนึ่งนะจ๊ะแต่ว่าคนที่จองหัวใจน้องลิซ่าจริงๆอยู่นี่แล้วจ้าน้องโรเซ่ของเรานั่นเอง เพราะว่าวิ่งมากอดกันกลางเวทีขนาดนี้แอดเห็นครั้งแรกเนี่ยแอดกรี๊ดแตกมากอะไรประมาณนี้เลยนะเอาไปดูกันหน่อยจ้า เป็นไงเรียกว่าวันนี้เนี่ย energy เอามาจากไหนก่อนดีดกันขนาดนี้และนี่แค่น้ำจิ้มนะจ๊ะยังไม่พอจังหวะนี้เห็นดอกไม้ไหมเห็นดอกไม้ข้างล่างเนี่ยสักพักหนึ่งเหมือนสาวๆเนี่ยจะไปรับดอกไม้จากข้างล่างแล้วก็พอรับขึ้นมาเนี่ยน้องโรเซ่เป็นคนหยิบใช่ไหมแล้วหันกลับมาน้องลิซ่าเนี่ยยืนรออยู่แล้วฉันต้องส่งดอกไม้ให้ฉันอย่างแน่นอนเลยอะไรอย่างงี้พี่จีซูจ้าตัดหน้าไปแล้วหนึ่งแล้วพี่จีซูยืนแบบว่า ฉันเจ้าของดอกไม้อะไรประมาณนี้ <laughs> นะซึ่งตรงนี้เนี่ยไม่มีวิดีโอนะแอดหาไม่เจอนะเสียดายมากๆมีแต่ภาพนิ่งมาให้ดูกันนะจ๊ะแต่เห็นแค่ภาพนิ่งก็เห็น reaction ของน้องลิซ่าเนี่ยชัดเจนกันมากๆเลยนะเพราะหน้าแบบเฮ้ยทำอย่างนี้ได้ยังไงฉันเคยขอเธอแต่งงานมาก่อนนะทำไมถึงหักหน้ากันแบบนี้อะไรอย่างนี้นะครับก็เป็นมุมน่ารักตลกๆของสาวๆที่เล่นหยอกเพื่อความ entertain ให้คนข้างล่างในหัวเราะกันกรามค้างอย่างแน่นอนแม้กระทั่งพี่กงพี่กาดเนี่ยก็น่าจะยิ้มกันแล้วหนึ่งถึงจะมาแนวเข้มๆเนี่ยแต่แอดก็แอบเห็นเขาแอบยิ้มนะจ๊ะแต่อันต่อมาอันนี้คือเด็กซนคือเด็กฉลาดแน่ๆน้องลิซ่ารวมอยู่ในคนเดียวแล้วเพราะน้องลิซ่ามีทั้งความซนมีทั้งความฉลาดและเป็นไงชาติเลยเจริญไงจ๊ะ <laughs> ชาติไม่เจริญได้ไงมาถึงกระตุ้นการซื้อขายโซเอาทุกอย่างอะไรแบบนี้นั่นเองนะจ๊ะเอาไปดู moment น้องลิซ่ากับน้องโรเซ่เนี่ยยังไม่จบนะเพราะว่ารอบนี้เนี่ยเขามีการคิดท่าเต้นใหม่ให้ Don't know what to do กันด้วยจ้า เห็นไหมนอนไปกับเวทีเลยจ้าตีลังกาฉีกขากันไปแล้วหนึ่งกลุ่มนะจ๊ะแต่ว่าคนที่ชนะเลิศในการตัวอ่อนครั้งนี้ต้องปรบมือให้น้องลิซ่า <laughs> พอน้องโรเซ่หันไปเฮ้ยไม่คิดว่าจะเล่นท่านี้ก็เมื่อกี้เธอส่งดอกไม้ให้ใครล่ะรอบนี้ฉันเอาคืนบ้างให้หน้าเหวอกลับกันไปบ้างนั่นเองนะจ๊ะอ่ะก็น่ารักคุบคิบกันไปนะแล้วเห็นไหมอย่างที่แอดบอกสังเกตพี่กาดเนี่ยที่ยืนอยู่ข้างล่างด้านขวาของวิดีโอเนี่ยยิ้มกุ้มกิ่มตลอดเวลาเพราะว่าคงเห็นแบบ moment ที่แฟนๆเนี่ยกรี๊ดกราดกันแบบขนาดนี้นะครับคงตกใจว่าอุ้ยโอ้โหคอนเสิร์ตไหนๆก็ไม่เคยเห็นคนกรี๊ดจนแบบบ้านแตกขนาดนี้นะเพื่อนนะ stadium ถล่มกันแล้วหนึ่ง <laughs> อ่ะส่วนอันสุดท้ายหลังจากที่น้องลิซ่านั้นได้ทำการกอดกับน้องโรเซ่กลางเวทีทำให้หัวใจของเราเนี่ยพองโตกันแล้วก็ไปปลดเสื้อผ้าของพี่จีซูอีกหนึ่งกลุ่มจ้า พี่จีซูต้องเซ็กซี่นิดนึงน้องลิซ่ามาบอกเฮ้ยรุ่นพี่ต้องเซ็กซี่นิดนึงแล้วแหละจังหวะนี้แต่พี่ซูรีบสะบัดเสื้อขึ้นมาแล้วก็หัวเราะบอกเฮ้ยไม่ได้ฉันมาสายหวานเธอจะมาทำอย่างนี้กับฉันไม่ได้นะอะไรแบบนี้ เห็นปะสาวๆทั้ง4คนเขาก็ยังรักกันดีนะครับไม่ว่าจะมีข่าวอะไรในช่วงนี้รุมเร้าแค่ไหนแต่รอยยิ้มก็ยังคงสร้างได้เสมอจากตัวสาวๆทั้ง4คนรวมถึงพระอาทิตย์ของแอดและดอกทานตะวันอย่างน้องลิซ่านั่นเองจ้า <laughs> ก็เอาโมเมนต์มาฝากกันประมาณนี้นะไม่รู้จะครบไม่ครบยังไงแล้วนะจ๊ะแต่ว่านี่ก็น่าจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยยิ้มแล้วก็รอดูคอนเสิร์ตในคืนนี้หรือว่าดึกๆนะจ๊ะแอดจะรวบรวมมาฝากกันอย่างแน่นอนถ้าใครยังทนไหวนะครับก็รอดูกันด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวแอดจะรวบรวมมาตั้งแต่ต้นยันจบอย่างแน่นอนเช่นเคยเนาะอ่ะก็สำหรับ Sound Check แอดขอตัว say bye ไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ